สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรนะครับมาพร้อมกับไพ่7เหรียญวานอนถมทะเลและไพ่4ถ้วยพระรามรำพันอันแน่แอบรักใครอยู่แอบคิดถึงใครอยู่นะจ๊ะ เดินไปเก๋ๆตามองฟ้าแล้วก็อธิษฐานจิต นึกถึงหน้าของคนรักลอยมาเลยนะห้ามคิดถึงคนอื่นต้องรักเดียวใจเดียวนึกถึงคนคนเดียวอธิษฐานจิตกับดวงดาว เขาบอกว่ามีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีเป็นพิเศษด้วยถ้ามีโอกาสนะครับรับพลังออกแสงจันทร์เพราะไพ่2ใบนี้มีความหมายถึงไทอิ่มอยากให้ชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะข้างขึ้นตั้งแต่ขึ้น1ค่ำถึงขึ้น15ค่ำ เราก็นำท้ายทอยของเราเนี่ยแหละนะฮะรับพลังจากแสงจันทร์หน้าผากเป็นเนินพระอาทิตย์เรียกว่าไทเอียง ส่วนเนินจันทร์เนี่ยอยู่ที่บริเวณท้ายทอยนะฮะบริเวณไหล่ผมเพราะฉะนั้นอาจจะกล้าวผมหรือรวบผมถ้าผู้ชายอาจจะสบายหน่อย แล้วก็เดินเล่นกับคนรักหรือว่าเดินสบายๆใต้แสงจันทร์ช่วง6โมงเย็นถึงสัก 3-4 ทุ่ม10 นาที 5 นาทีพอนะฮะพื้นดวงบอกว่าจะเด่นอยู่ 2-3 เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องความรัก เรื่องที่2คือเรื่องเงินเพราะว่าพระจันทร์นี่มีความหมายถึงเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะวันนิวมูนวันพระจันทร์ใหม่คือวันที่9มีนาคม เป็นวันที่อยากให้ชาวราศีพฤษภแล้วก็ทุกท่านเนี่ย นำกระเป๋าเงินออกมาขอเงินพระจันทร์เปิดกระเป๋าเงินใส่เงินให้เต็มกระเป๋าตบกระเป๋าเบาๆโอมมหาจันทราโอมมหาจันทราสสิประภานะมาหา แล้วก็ขอองค์จันทราเทพจันทราเทวีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้ามีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งมีมีความสุขสงบร่มเย็นดุจดังแสงจันทร์วันเพ็ญ แล้วก็ประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับเราเหมือนตอนที่น้ำขึ้นนั่นเองนะฮะก็จะส่งผลให้เรามีเงินเต็มกระเป๋ามีแต่ความสุขสดชื่นทำใจสบายๆเลี่ยงเลี้ยงนะ9มีนาคมจะทำเวลาไหนก็ได้สบายๆนะฮะส่วน ชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ต้องระวังนิดๆเกี่ยวกับของหายเด่นในเรื่องความรักจะเจอความรักโดยไม่คาดฝันและก็เด่นในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับธุรกิจส่งออก ธุรกิจที่เกี่ยวกับของสวยงามเครื่องประดับอัญมณีธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะฮะแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมและสุขภาพ 11 จนถึง 20 มีนาคม ชาวราศีพฤษภมีลาภลอยฟุกๆแต่แบบเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอส่วนใหญ่จะได้จากลาภทางตรงหรือจากความสามารถของตัวเองมากกว่านะครับวันที่ 17 ถึง 20 มีนาคมชาวราศีพฤษภจะได้ดีลหรือว่ามีคนมา offer งานหรือว่า มานำเสนองานใหม่ๆเดินหน้าลุยได้เลยบอกว่าจะประสบผลสำเร็จดีผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้การช่วยเหลือส่งเสริมด้วย 21 ถึง 31 มีนาคมชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องความห่างเหินหรือไม่ค่อยได้เจอกันกับความรักหรือพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องต้องใจเย็นๆถอยหลัง1ก้าวฟ้ากว้างไกลแล้วต้องบอกว่าไม่ว่าจะขัดแย้งยังไงต้องจบภายในวันเดียว ตื่นเช้ามานี่ต้องลืมเลยลืมความขุ่นข้องหมองใจนะฮะอนาคตเราจะต้องมีความสุขไปด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกวินาทีที่เรารู้สึกโกรธหรือไม่มีความสุขเป็นช่วงเวลาของความขาดทุนเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆและมองแต่ความสุขนะฮะความสุขก็จะเข้ามากฎแห่งการดึงดูด ช่วงวันที่ 29 ถึง 31 มีโชคฟุกๆแต่ยังไม่มากจะได้จากผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมและเงินที่รอคอยไว้มีเกณฑ์สำเร็จด้วยนะครับช่วงนี้การทำธุรกิจการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารธุรกิจเครือข่ายเด่นเป็นที่สุดเลขที่ดีคือเลข 7 เลข 4 และเลข 0 เป็นเลขมงคล สีที่ดีคือสีเหลืองสีขาวสีครีมสีทองสีส้มสีอิฐสีชมพูเป็นสีสิริมงคลถ้ามีโอกาส ขอบารมีจากองค์จันทราเทพจันทราเทวีให้ตัวเรานั้นมีความสุขความสงบร่มเย็นและความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ดุจดังพระจันทร์วันเพ็ญด้วยนะครับเดือนหน้าเราพบกันเดือนนี้อาจารย์คฑาลาไปก่อนเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรสวัสดีครับ